อุ้ย เออสวัสดีเพื่อนๆทุกคนและผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะ
มึงไม่ต้องมาหันทางนี้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูลงคลิปไง เออวันนี้อยู่ที่ Legend Home Car เหมือนเดิมนะครับ มาคนเดียว แต่ก็มีพี่โอมนะครับ เคยเห็นไหม เขาเป็นคนที่ไลฟ์สดตลอดเวลา แล้วก็ยอดวิวค่อนข้างจะดีมากๆในช่วงนี้ แล้วก็ไอ้ไอ้ตากล้องเออไม่ต้องแล้วมึงตากล้องมึงอะไปอยู่ข้างหลังไปเออวันนี้ก็จะมาเดินดูนะครับว่าที่ Legend Home Car เนี่ยมีอะไรที่มันเฟี้ยวๆบ้างนะครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้มาสักพักหนึ่งแล้ว นะก็จะมาอัปเดตกันนะครับอ่ะเริ่มจากคันแรกเลยดีกว่านะฮะคันแรกคันแรกก็คือคันนี้นะฮะอันนี้คือ Honda Civic Honda Civic นะฮะมัน Civic อะไรวะพี่ Civic เอฟ ซี ใช่ไหม Civic เอฟ ซี นะครับก็เป็นความหรูหราแบบที่หลายๆคนชอบกันนะฮะถ้าใครอยากจะเป็นทรง A ก็ต้องรุ่นนี้เลยนะ นี่ไงมีใบอยู่แล้วก็ไม่ได้ดู เออ วิ่งไม่ถึงแสนโลเลยอ่ะหกหกแสนเก้าเองเหรอ
หกเก้าห้า
หกแสนเก้าหมื่น
ห้าพัน
ห้าพันบาทครับ ถ้าผ่อนนี่ก็น่าจะประมาณเจ็ดพันแปดพันเก้าพัน ก็แล้วแต่ดาวเนาะ
ตัวอันนี้มันตัว minor change แล้วอะตัวปรับปรุงพิเศษ
อืม อาจจะเปลี่ยนเป็น ultra wide ให้อ่ะ จะได้เห็นเห็น เป็นตัว minor change ที่มันมีกล้องข้างๆ ใช่ไหมพี่
อันนี้มันตัว E ถ้าที่มีกล้องข้างมันเป็น
อ๋อไม่มีใช่ไหม
อี แอล
เนี่ยปกติมันจะมีตัว minor change มันจะมีกล้อง แล้วรู้สึกว่ามันจะเปลี่ยนตรงไหนนะ ตรงกระจังหน้าใช่ไหม
อ่าแต่ถ้าตัว E ปีก่อนหน้าเนี้ย
เออ
มันจะไม่มีกล้องส่องถอยข้างใน ไม่มีจอแสดงผล
อ๋อ
แต่ตัวนี้มันมีให้ด้วย
เออ ก็ ก็ราคาดีนะหกแสนเก้าหมื่นห้าพันไม่ถึงเจ็ดแสนผ่อน ถ้าผ่อนก็ต้องดูที่ดาวอ่ะ แต่ว่าที่นี่ฟรีดาวน์นะฮะ ฟรีดาวน์อยู่แล้ว
ฟรีดาวน์แล้ว
ใครวะใครรับซื้ออะไรวะ อ่า แล้วก็ถัดมานิดนึงก็น่าสนใจครับคันนี้ผมยืนดูอยู่พักหนึ่งเลย อันนี้คือโมโบริโอนะครับ ราคาอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นห้าพัน บาทครับ คันนี้น่าจะผ่อนไม่แพงนะ สวยอยู่นะโมโบริโอหน้าตามันจะเหมือน บี โอ นะ แต่ว่ามันยาวกว่าครับ เป็นรถเขาเรียกว่ารถอะไรนะพี่ M เอ็ม พี วี ใช่ไหม ไม่ใช่ เอ็ม วี พี นะอ่าด้านหลังอย่างนี้ นะครับ ก็ คันนี้ก็ใหม่อยู่นะ ใช้ได้อยู่นะสี่แสนสองเหมาะสำหรับคนมีครอบครัวนะครับ แล้วก็เหมาะสำหรับเอเย่นมือใหม่ที่แบบอยากได้รถสวยๆ สักคันหนึ่ง ได้อยู่ครับได้อยู่ แล้วก็ คันนี้ก็ถ่ายบ่อยนะ นิสสันเทียน่า เทียน่า อ๋อเห็นตัวเองด้วยแหมไม่ค่อยอยากจะเปิดตัวสักเท่าไหร่ ไม่ดูอ่ะ ไม่ดูอ่ะทำไมอ่ะ ไม่อยากดู <laughs> หยอกหยอก อ่ะเทียน่านะแอคคอร์ดเคยถ่ายแล้วล่ะรถแบบเนี้ยรถมันหรูนะฮะ หลาย ๆ คนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันราคาสูงไปนิดนึง ซึ่งสำหรับตัวผมเองก็ ก็ก็เออก็สูงแหละ แต่มันก็สมราคามันเนาะ หน้าตาก็อย่างนี้นะฮะ
ไม่น้อย
Accord Gen อะไรนะ Gen Gen เก้า
เก้าใช่จี
Gen เก้าเออจี
เก้าเขาเรียก จี
เก้า ใช่ไหมเออ
ใช่ ไม่น้อยด้วยนะคันนี้
ไม่ไม่น้อยเท่าไหร่
สี่หมื่น
ไม่สี่หมื่นนะพี่ ไม่มีการกอไมค์กันเกิดขึ้นแน่นอนนะสำหรับที่นี่
สองพันสิบหก ใช่ไหมพี่สองพันสิบหกใช่ไหม
เขาเขาการันตีเลยนะว่าเอ้ยคุณซื้อไปเนี่ยไม่มีการกอไมค์แน่นอน ซึ่งก็จริงแหละ เพราะว่าเขาคัดแต่รถแจ่มๆมาเนาะอ่าต้องพูดอีกทีไหม Regent Home Car นะฮะที่นี่อ่ะไปดีกว่า ไปนิดนึง คันนี้ออติสถ่ายแล้วนี่หว่ารอบที่แล้วออติสนะครับออติสหน้าแบน ก็คันนี้ผ่อนถูกนะ ถ้าจำไม่ผิดผ่อนไม่ไม่ถึงสี่พันมั้งนะหน้าตาก็ใช้ได้นะฮะใช้ได้ไททันหน้าตาเหมือนปาเจโร่ไททันใหม่ เออ หน้าหน้าดุดุดันแบบไม่เกรงใจใครนะมันฟอร์ดนี่หว่าโอ้โห เฮ้ยหกแสนสี่หมื่นห้าพันบาท
ปีสิบเก้าด้วยอันนี้
ใหม่อยู่นะ อันนี้คันนี้สวยนะคันนี้สวย
ท็อปเลย
เมื่อกี้เขาไปนั่งข้างในมาละเฟี้ยวเลย เฟี้ยวจัด เฮ้ยแต่กิฟอยู่อ่ะคันนี้คันนี้สวย นี่ถ้าใครสมมุติว่าใครว่างๆนะ ก็ไปดูพี่โอมเขาไลฟ์สดได้นะ ที่ในช่อง Regent Home Car นะครับ <laughs> เขาไลฟ์ทุกวันไปต่อไปต่อ อืม อันนี้เห็นบ่อยแล้วมั้งคันนี้ Vios คันนี้ก็ผ่อนถูกนะ ผ่อนไม่แพงสำหรับคนที่อยากเริ่มมีรถนะครับ ก็คันนี้ได้อยู่ ราคาสดก็เดินไปดูใกล้ๆสี่แสนสองหมื่นนะพี่ห้าพันเออป่ะ
ปีสิบเจ็ดด้วย
รถปีสิบเจ็ดจะได้ว่าผ่อนเท่าไหร่พี่ประมาณเจ็ดพันใช่ไหม
ใช่
อืม ก็ใช้ได้อยู่ครับสวยดี
ไปพวกตัดหมอกติดอะไรเพิ่มให้เดี๋ยวไลเพิ่ม
เออ นี่ข้างล่างดู แต่มันหรูดีนะ หน้าตามัน
แต่งรอบคันเลยอันนี้
สเกิร์ตข้าง สวยอยู่คันนี้นะครับ คันนี้ Accord คันนี้น่าจะได้นะสำหรับคนที่อยากได้รถใหญ่ๆ ราคาเบาๆครับห้าสี่ห้าก็ลองดูนะครับ ลองมาถามกันดูว่าราคาผ่อนยังไงเท่าไหร่นะ แต่ส่วนใหญ่ก็ฟรีดาวน์หมดนะ ถ้าคุณเครดิตดีนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าคุณติดอะไรหรือเปล่าอ่ะสวยอยู่นะอ่าคันนี้ไฮไลท์เลย อยากจะมาดูตั้งนานละ Civic เอฟ ดี นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบ สีสวยนะ สีเขาเก็บมาใหม่ใช่ไหมพี่คันนี้
ก็เก็บงานนิดหน่อย
เออ แต่สีสวยนะ สีแบบ
สวยเลย
สีแบบแวบเลยอะ
อันนี้ในในใบมันสีน้ำตาลนะ
อ๋อเหรอ นี่ในเล่มในเล่มก็
ใช่สีน้ำตาลเรียกสีน้ำตาล
ในเล่มก็สีน้ำตาลด้วย
อันนี้คือคันนี้ของข้างในคือครบเลยจอ Android ก็ต้องถอย
อ๋อมีมีพวกกล้องมี
มี
Android ครบหมด
ไม่ใช่จอ Android จอ Android ถูกๆเลยนะจอ Android แบบลื่นปืนลื่นปืนเลยอะ
อ๋อคือแบบตัวที่แพงๆหน่อยที่มันไม่ไม่ไม่ได้แบบแรมน้อยๆใช่ไหมแรมแบบเยอะๆแล้วแต่คันนี้สวยนะทำเป็นเล่น
สี่ปลายห้าเริ่มต้น
เอ่อประมาณ สี่พัน กว่าบาทนะฮะก็ลองดูว่าว่าถ้าดาวเยอะก็ผ่อนถูกกันแหละแต่ถ้าฟรีดาวก็อาจจะมีถึง ห้าพัน เฮ้ยแต่ว่าโฉมนี้ยังยังได้ครับสำหรับคนที่ชอบรถสวยๆนะเพราะว่า
จริงคันนี้
ทรงมันได้สุดแล้ว
มีสีเทาด้วยเดี๋ยวให้ลองขึ้นรูปให้ดูแล้วกันมีสีเทาด้วย
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาขึ้นรูปตรงเนี้ยเดี๋ยวขึ้นรูปตรงเนี้ยอ่ะขึ้นตรงนี้ก็ได้ ขึ้นตรงนี้แล้วกันเอ้ยผมตัดเองนี่หว่า ชิบหายละ เออก็เนี่ยช่างมันเถอะครับก็เอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะคันนี้อาจจะอยู่ไม่นานนะเพราะว่าเพิ่งเข้ามาใหม่ เฮ้ยแต่สวยจัดเลย สีสวยมันมันเป็นสีเดิมป่ะพี่คันนี้
สีเดิมสีเดิมเลยสีเดิมเลย
สีเดิมจากจากโรงงานเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยแต่โห น่าปีท้ายๆเลยนะปีสิบปีสิบนะ
อืม ใช่ดีสิบ
ปีท้ายๆแล้วคันนี้
นี่มาดูข้างในอ่ะ
อ้าวเปิดเปิดได้ก็ไม่บอก
เห็นข้างใน เปิดได้เปิดได้
<laughs> โถ่เฮ้ย
ปีสองพันสิบแบบเนี้ยดูดิ
เฮ้ย เฮ้ยข้างในเฟี้ยวอ่ะ โหเออเนี่ยจอ Android เออจะติดเนียนนะ
อืม
ติดเนียนเลยอ่ะ เนี่ยมีพงมีพรมนะฮะเป็น
อันนี้คือเก็บ
เป็น push start เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่เป็นขายเป็นขายเป็นขาย
ตกใจนึกว่าเป็น อ๋อตกใจตกใจไข่อยู่นี่ตกใจหมดนึกว่า push start
อันนี้คือยังเก็บไม่ครบนะ ทำความสะอาดนิดหน่อย
อ๋อยังไม่ได้ยังไม่ได้เก็บงานใช่ไหมพี่
ใช่ยังไม่ได้เก็บครบ
โอ้ยแต่แบบแต่สวยอยู่นะ โอ้ จ้าบเลยข้างใน ข้างในสวยจัด นี่มีพักแขนด้วย แหมเบาะหนังนะ
อืม ราคานี้สมมติราคานี้ก็ปีใหม่ๆหน่อยก็ได้แบบว่า
เออ
ผ่อน ผ่อนประมาณนี้ก็ เครื่องก็พันสองพันสี่แล้วมั้ง
อ่าอ่าอ่าใช่ใช่เครื่องประมาณพันสองนะผ่อนนะห้าพันไม่ถึงไม่ถึงห้าพันเนี่ยถ้าอยากได้เครื่องใหญ่หน่อยนะ
เครื่องฮอนด้ามัน อยู่แล้วอ่ะดีอยู่แล้ว
ก็ได้ เออ หนึ่งจุด
หรือแปด
เฮ้ยหนึ่งจุดแปดตัวตัวพันแปดอ่ะพี่
ตัวพันแปดเลย
มันมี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 ตัวเท่าไหร่นะมีพันหกพันแปดใช่ไหม
อ่าพันแปดตัวนี้ก็พันแปด
เออเฮ้ย เครื่องใหญ่เครื่องใหญ่
เดี๋ยวไปเลย
ใช่แต่ว่าคันนี้คันนี้สวยนะผมว่าสวยอมตะนะ เออนิสสันซิลฟี่เอ้ยแต่รุ่นนี้นี่ คนไม่ค่อยนี่นะคนคนไม่ค่อยซื้อมือหนึ่งนะแต่มือสองคนถามหาเยอะป่ะ นิสสันเซลฟี่นะครับคันนี้สวยน้องๆเทียน่าเลย
อืม
มองเผินๆนี่ขับผ่านๆก็นึกว่าเทียน่า ด้านหลังนะครับ เซลฟี่ เดี๋ยวไปดูราคานี้เท่าไหร่
ผ่อนประมาณหกพันอันนี้ราคาน่าจะไม่มีแต่ผ่อนประมาณหกพันต้น
ผ่อนประมาณหกพันนะพี่
อืม
ได้นะ
รถปีสิบเจ็ดมันปีใหม่
รถปีใหม่สำหรับคนอยากหารถไปวิ่งแก๊ปในคันนี้ได้อยู่นะ รถรถปีใหม่ราคาไม่แพงเพราะว่าอย่างว่านิสสันนะนิสสันก็เหมาะสำหรับคนที่แบบ ชอบการใช้งานที่คุ้มๆหน่อย แล้วก็ข้างๆก็มาสด้าสองอ่ะพี่สองหรือสามวะเออสอง
ๆเครื่องพันสามตัวนี้
สวยนะ ปีใหม่ คันนี้ถือว่า
เก้า
ถือว่าจ้าบเลยคันนี้
สามเก้าห้าผ่อนประมาณหกพันเหมือนกัน
สามแสนเก้าหมื่นห้าพัน อ๋อเป็นเป็นเป็นซีดานนะ
ค่าสีดา
เฮ้ยแต่ไม่ค่อยเห็นว่ะซีดาน ผมเห็นแฮชแบ็กบ่อยนะรุ่นเนี้ยเอ้ยแต่ลองดูไม่เปิดได้ เปิดได้เฉยเลย ลองเปิดดู โอ้โหในโคตรสวยเลย โอ้ในในแม่งสวยจัดเลยอ่ะ ผม
มันต้องสวยอยู่แล้วคือ ของเรามันคัดคัดสภาพไง
เออ
คัดสภาพจริง
คือคือกริปเลยอ่ะแบบแม่งแม่งไม่มีอะไรที่แบบรู้สึกแบบนี่เลย
คือรถมันก็รู้ใช่ไหมว่ามีมันมันมีหลายแบบใช่ไหม
ใช่ใช่
มีทั้งรถบ้านรถประมูลก็มีใช่ไหม
อ่า ใช่
แต่ถ้าเป็นรถประมูลนี่คือรถประมูลวันหนึ่งสองสามพันคัน
ใช่ มันก็จะไม่
ได้อาทิตย์หนึ่งคันสองคันที่ดูแล้วว่าคันหรือเปล่า
ใช่ ก็คือก็คือพูดง่ายๆว่าถ้าถ้าจะดูรถอ่ะ สมมติว่า
อืม
ประมูลเข้าสักพันคันเนี่ยครับมันจะได้มาประมาณสักคันสองคันเท่านั้น
คืออาทิตย์อาทิตย์หนึ่งอ่ะอาทิตย์วันละพันสองคันนะพันสองพันคัน
เออ
วันหนึ่งอ่ะแต่อาทิตย์หนึ่งอะทั้งอาทิตย์อะได้แค่คันสองคัน
อ๋อ หมายถึงว่าพี่ก็คือคัดกันคัดกันเละอะ
หายเลยอะคือสภาพรถแล้วก็ดูว่าชนหรือเปล่าจมน้ำตัดต่อพลิกคว่ำไหม
อืม
ไม่แปลกๆหรือเปล่าถ้าไม่แปลกๆก็ไม่เอา
ก็คือต้องดูหมดเลยนะ
ดูหมดเลยทุกอย่างเลย
ใช่โอ้ยแต่พูดถึงรถประมูลนี่แหม่นะราคามันมันก็มีหลายเกรดนะจากที่ประมูลนะ
มีหลายเกต
คือมันมี A B C อ่ะบางทีเราเห็นถูกๆอ่ะที่เราเห็นไปยืนดูประมูลกันนะ มันจะถูกมากๆ
อืม
มันจะเป็นรถเกรด C ที่แบบแม่งชนมา
โอ้มัน
มันมันเครื่องเลขเครื่องไม่ตรงฮะ
ทุกเสื่อมยังมีอ่ะ อืมใช่
มันเยอะแยะไปหมดอ่ะ
เล่มยังไม่อยู่อะไรอย่างเงี้ยใครจะไปเอาใช่ไหมเออ
เออเออใช่ใช่ ก็ก็ถือว่าสวยนะไอ้สองคันนี้แม่งได้ว่ะ ราคาผ่อนหนึ่งหกพันหนึ่ง
อืม
ก็โดนอยู่โดนอยู่ เฮ้ยแหมถัดไปอีกนิดนึง จริงๆ ผมไม่ค่อยใช่ไม่ใช่ทางนี้นะ แต่ว่าเผื่อใครสนใจนะฮะ Honda ซี อาร์ วี
อาวี
ซี อาร์ วี เจนนี่มันเจนไหนอะพี่ เจนใหม่เลยปะเจนก่อนก่อนล่าสุดปะ
น่าจะเป็นก่อน น่าจะเป็นก่อนใหม่นะอันนี้ปีสิบเก้าอ่ะ
อ๋อ รถปีสิบเก้าเออ น่าน่าจะเป็นเจนก่อนล่าสุด ผมไม่ค่อยไม่ค่อยตาม ซี อาร์ วี นะ แต่ว่าถามรู้จักไหมคือรู้จักแต่ไปรู้จักแบบเจนแรกๆอะเจนหนึ่งเจนสองอะไรอย่างเงี้ยผมชอบดู
คือซี อาร์วี มันจะมีทั้งห้าที่นั่งและเจ็ดที่นั่งใช่ไหม
เอาสักหน่อยดีกว่า
ซึ่งตัวนี้จะเป็นห้าละ
เอาเหรอ
ใช่ตัวนี้เป็นห้าที่นั่ง
อ๋อโอ้
อันนี้คือก่อนบำรุงก่อนทำอันนี้คือมารถมาแล้วจอดแล้วก็ถ่ายเลยเนี่ย
อะยังไม่ ยังไม่ได้เก็บเหรอ
ไม่ได้เก็บเลยนี่คือไม่ได้เก็บเลยนี่คือภาพดิบๆ
เออว่ะเฮ้ยรถ
เนี่ยคือคัดมาไง
อืม
สภาพมันต้องดีจริงๆถึงจะเอามา
ใช่ ไม่ไม่ได้มีความรู้สึกที่แบบ เออว่ะทำไมมัน มันไม่เหมือนที่เคยเห็นนะ ผมไปดูประมูลแม่งจะแบบฝุ่นฝุ่น
อ่าใช่
คักคักๆอ่ะ แต่เราต้องมาเก็บเองอ่ะ อันนี้ก็คือแบบ อันนี้ยังไม่ได้เก็บนะครับ ถ้าเก็บแล้วก็คือกิฟกว่านี้ จริงๆไม่ต้องเก็บอะไรเยอะมั้งเนี่ย
เนี่ยแค่ไม่ต้องเก็บอะไรเท่าไหร่
<laughs> สวยแบบ
ปีใหม่ด้วยปีสิบเก้าด้วย
สวยจัดเลย
อืม
เออเผื่อใครสนใจนะ อ่า ลองไปดูได้ครับ ถ้าอยากดูเพิ่มเติมหรือดูไลฟ์สดอ่ะ ก็ไปดูในช่องของ Legend Home Car นะครับ พี่โอมแกไลฟ์สดทุกวันเลย ไลฟ์แบบคนขยันอ่ะ
อ่าเอาเอาเป็นไม่ทุกวันขนาดนั้นเอาเป็นว่าที่ไหว
อ้าวเหรอ แต่ก็เห็นทุกวันเลยนะ
อ่าก็บ่อยก็บ่อยอยู่
<laughs> ช่วงนี้เห็นทุกวันเลยอะ เฮ้ยไอ้นี่มันไอ้ไอ้
เอาติดเอาติด
ไอ้อาร์ตอาร์ตมันใช่ตัวนี้ป่าวะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ตัวที่มันอยากได้ผมบอกว่าอยากอยากได้อยู่ ผมไม่ค่อยได้สังเกตนะปกติผมเห็นแท็กซี่อะไรเงี้ยไฟมันจะขุ่นๆไงผมไม่ได้มาสังเกตว่ามันมีแง่งตรงนี้ด้วยนะมันมีแง่งออกมาอย่างเงี้ย ไฟมันสวยมากเลยนะตัวเนี้ยแต่ว่าไม่ค่อยได้สังเกต คือเราโดนกระจังหน้ามันหลอกไง
บอกลูกค้าก่อนนะบอก บอกบอกคนติดตามช่องชาร์จก่อนนะว่าของเรามัน ถ้ามันมีประวัติแท็กซี่อะไรเงี้ยไม่เอามาอยู่แล้ว
ก็คือนี่มันไม่ไม่มีทางเป็นแท็กซี่อยู่แล้ว
ไม่ใช่แท็กซี่ล้านล้านเปอร์เซ็นต์
เฮ้ยแต่ ไม่แต่ว่าแหมมันก็ดูออกนะเว้ย
อืมมันดูออก
<laughs> ดูมันเห็นมันรู้เลยอะแบบ
อืม
บางอย่างเงี้ยอะเนี่ยบางจัดเลย โหข้างในแม่งสวยว่ะ โห
อันนี้ก็คือเก็บไปนิดหน่อยแต่ยังไม่ได้เสริมฟองน้ำเสริมอะไร
อ๋อก็คือ เออแต่ได้นะเฮ้ย สี่สามห้าสี่แสนสามหมื่นห้าพัน ราคาผ่อนก็ไม่เกินเจ็ดพัน แต่ขับออติสก็เฟี้ยวอยู่นะเดี๋ยวนี้
แล้วของเราคือภาษีพรบไอ้พวกอะไรพวกเนี้ยคือทำให้หมดละ
อ่า
เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดทุกอย่าง
ไม่ต้องมานั่งเก็บเองนะ
ไม่ต้องทำอะไรอีกอืมใช่
นี่นะฮะออติส คลิปจัด อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบโตต้านะผมว่าน่าเล่นอยู่ครับออติส อ่าเห็นอยู่คันหนึ่งเห็นมานานแล้วเข้าดูซะหน่อย นี่มัน Honda City แซด เอ็กซ์ นะครับ คันนี้น่าจะปีท้ายๆเลยนะเนี่ย
ปีสองพันแปด
ใช่ไหมปีสองพันแปดคันนี้ปกติน่าจะไม่ไม่รับไฟแนนซ์แล้วมั้งพี่อันนี้ที่นี่รับปะ
ใช่ อ่ามีอยู่
ยังจัดได้เหรอ ที่นี้จัดไฟแนนซ์ให้ได้นะฮะ City แซด เอ็กซ์ ครับ ก็ลองมาดูแล้วกันว่าจัดยังไงแต่จากที่ถามมาเพราะว่าจัดจัดได้แต่ว่ามันต้องดาวหน่อยนึงใช่ไหมพี่
ใช่
คันนี้ต้องดาวนิดนึงนะฮะก็
จะดาวหรือว่าเป็นจ่ายงวดแรกไปเลยก็ได้
อ๋อก็คือก็คือก็คือเราจ่ายงวดแรกปุ๊บก็ได้เลย
จ่ายงวดแรก จ่ายงวดแรกก่อน
เอ้ยแต่ได้อยู่นะสำหรับคนที่แบบอยากได้ราคาไม่แพงมากนะ
แต่จริงเอาจริงนะซื้อสดอ่ะ
คุ้มกว่า
คุ้ม คุ้มเลย
<laughs> ซื้อสดคุ้มกว่า
ซื้อสดคุ้มมาก
เออแต่รถสวยว่ะคันนี้ลองมาดูครับลองมาดู มันเปิดได้ไหมเนี่ย
ใช่
อุ้ยเปิดได้เฉยว่ะ เปิดได้ทุกคันเลยนี่ว่ะ โอ้ยข้างในแม่งสวยว่ะ
ดูความกิฟซะก่อน
เฮ้ยสวยว่ะ มีสองพันแปดนะครับ มีแอร์แบ็กด้วยว่ะ คันนี้เก็บอย่างเฮียไม่เก็บงานเนี่ย
อันนี้คือเก็บไม่ครบร้อย
เออยังเก็บงานอยู่นะ
คือสังเกตง่ายๆครับถ้าถ้าอยู่ฝั่งนู้นนะคือเก็บเก็บแล้ว
อ๋อหมายถึงว่าถ้าอยู่ถ้าอยู่หน้าเต็นท์
แต่ถ้าฝั่งนี้คือยังเก็บไม่เสร็จอ่า
อ๋อนี่คือรถฝั่งเก็บงานอะเนี่ยที่ช่างเก็บงานอยู่เฮ้ยแต่
ใช่ใช่
แต่แต่จ้าบอยู่นะคันนี้ ก็ลองมาดูนะลองมาดูแต่รถที่นี่ส่วนใหญ่เป็นปีใหม่ๆครับไม่ค่อยมีปีเก่ากันหรอก
อันนี้อันนี้รถลูกค้ามามาให้ทำใช่ขายไปแล้วขายไปแล้ว
อ้าวเหรอ รถลูกค้าอุ้ย สวยว่ะ
แต่ถ้าอยากให้หาแบบนี้มี
มีเหรอ
หาได้
เฮ้ยคันนี้คันนี้
แต่ต้องรอนิดนึงเพราะเราคัดสภาพไง
เออเออ
อ่า
เฮ้ยแต่คันนี้ล้อออฟอะไรมันมันดูลงตัวดีนะ
อืม
เออว่ะแต่งแต่งแบบ
ลูกค้าจัดมา
แต่งแบบไม่ได้ไม่ได้แต่งซิ่งจัดอะแต่งคลีนคลีนหน่อย
อืม ต้องติดป้ายทะเบียนไหม
อ๋อไม่ทันแล้ว
<laughs> ไม่ได้แล้ว
ไม่ทันแล้ว
เอ้ยอันนี้แนะนำเลยแบบว่ารถ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป
ปาเจโร่มันเจ็ดที่นั่งใช่ไหมเครื่องใหญ่ๆสองพันสี่ใช่ไหม
อ่าใช่ไม่
แต่อันนี้มันห้าแสนเอง
เอ้าเหรอ
ใช่ปีสิบห้า
ปาเจโร่ห้าแสนเหรอ
ห้าแสนเองอันนี้คือกรอบบำรุงอันนี้คือสดๆเลย
ก็คือยังไม่ได้ทำเอ้ยฝั่งนี้มันยังไม่ได้ทำเลยนี่หว่า
ใช่ยังไม่ได้ทำเลยเลย ใช่ฝั่งนี้ไม่ทำเลย
เฮ้ยแต่สภาพก็ได้แล้วนะ
เออ
สภาพสวยแล้ว ห้าแสน
คือ อาคิดดูนะปีสิบห้าใช่ไหมราคาห้าแสนบอกไฟฟ้านะ
เออว่ะบอกปรับไฟฟ้าด้วย
หน้าด้วยนะคู่หน้าด้วย
เออ
paddle shift paddle shift มีหมดเลย นะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะ paddle shift หรอ
นี่ไงนี่
ไหนวะพี่นี่อ๋อนี่ไงฝั่งนี้
อ่า
โอ้ยไม่เห็นว่าถ่ายไงวะ นี่นี่ตรงนี้ ผมถ่ายมุมไหนดีนี่นี่นี่บวกบวก ลบอยู่ไหนมาลบ
รถอยู่ฝั่งอีกฝั่งนึงวะ
ลบลบ อ่าฝั่งนี้อ่ะอ่านี่ฝั่งลบ โอ้โห
ห้าสองห้าผ่อนประมาณแปดพัน ได้ เอส ยู วี เจ็ดที่นั่งไปเลยไอ้ พีพี
เออ
วี ด้วยไม่ เอส ยู วีด้วยพี
ใช่พีพี
พี วี
พี พื้นฐานกระบะมา แต่ใหญ่แบบโหแม่งโคตรใหญ่เลยว่ะ
อืม
ใหญ่แบบเต็มกล้องอ่ะเต็มกล้องอย่างเงี้ย
แต่ลูกค้าเห็นแล้วว่าใช่ไหมว่ารถที่เราทำเก็บอ่ะมันกิฟขนาดไหนเดี๋ยวคันนี้มันกิฟแบบนั้น
ก็คือก็คือ
ทำอยู่อืม
ก็คือว่าตอนนี้มันอาจจะยังดูแบบเฮ้ยยังไม่ไม่เงาเท่าไหร่ยังแบบยังอาจจะมี นิดๆหน่อยๆตรงบันไดอะไรเงี้ยคือพูดง่ายๆว่าเดี๋ยวพอที่เขาทำเสร็จนะครับไอ้ไฟอย่างเงี้ยเหลืองๆอ่ะไม่มีละ
อ่าใช่
ก็คือทำสวยเลย
อืม แล้วก็เอ้ยคราวที่แล้วมียาริสใช่ไหมที่ค้าลง
อ่าพี่ ใช่ใช่
คราวที่แล้วไปใช่ไหมมีคนถามยาริสมาเยอะ
เหรอ
ตัวนั้นไปแล้วมีตัวนี้
อ่า อ๋อข้างหลังเหรอ
ตัวหนึ่งใช่เป็นเอทีคราวที่แล้วมันสีดำใช่ไหม
โอ้ อ่าใช่
อันนี้เป็นสีบอลมาอีกตัวหนึ่ง
เฮ้ยคันนี้สุคันนี้สวยอยู่นะ
แต่อันนั้นน่ะเป็นตัวรองอันนี้ตัวท็อปเลย
เออ เดี๋ยวนะ นี่
นี่ก็กล่องลุงเหมือนกัน ยังไม่ทำเลยเลย
ไฟไฟเลี้ยวกระจกครับ นี่ไม่ต้องบำรุงแล้วมั้ง
มันก็ต้องทำมันต้องเก็บงานนิดนึง เพราะว่าเพราะของของพี่มัน ขายรถสวยขายรถคุณภาพไง
อ่าอ่าเราก็จะ
อ่าต้องทำคลิป
ทำสวยไปเลยนี่ฟิล์มเดี๋ยวก็ต้องมีทำใช่ไหมพี่
ใช่ทำฟิล์ม
เพราะฟิล์มมันมันเหมือนมันม่วงม่วงนิดนึง
เขาติดมาแบบนี้ อ่าใช่
เขาติดเออทำไมฟิล์มมันม่วงวะ
เขาชอบไงลูกลูกค้าเก่าน่าจะติดมา
เขาชอบแบบนี้เหรอ เออมันรถใหม่ไงก็เลยงงว่าทำไมฟิล์มม่วงวะ
อืม ลูกค้าเก่าติดมาอย่างนี้
เฮ้ยคันนี้สวยนะคันนี้ราคาก็น่าจะประมาณใกล้ๆกับเดิมที่เคยบอกไว้เนาะ
ใช่ประมาณเดิม
ใช่ก็ลองมาดูครับลองมาดูแต่เยอะอยู่นะโตต้าพวกยาริสพวกอะไรอ่ะ
แต่ว่าตรงนี้มันท็อปเลยไงคืออันนั้นมันรู้สึกจะ สามเก้าไหม สามเก้าตัวรองแต่นี่คือตัวท็อปเลยสี่สอง
อ่าอ่าสามเก้า ไอ้สี่กว่าปะ แพงกว่านิดนึง
นิดเดียวเอง
ผ่อนก็ไม่ต่างอ่ะ
ค่าผ่อนก็ไม่ไม่ต่างเท่าไหร่
ใช่ก็เล่นตัวท็อปไปเลยดีกว่าก็ ลองดูครับโอ้ยแต่โหไม่ไม่ใช่ว่ามีแค่นี้นะ
อืม
เราไม่ได้ดูอีกเยอะเลย
มีเยอะเนี่ยหนึ่งจุดแปดก็มีนะที่น้องทำอยู่อ่ะ
อ่ะ
นะ
อ่าเนี่ยออติสครับ
เอาติดหนึ่งจุดแปด ซี ก็มี
ใช่ ปาเจโร่ปาเจโร่มีหมดครับ กระบะก็มีนะ
อ่า
แต่ว่ากระบะสี่ประตูส่วนใหญ่เนาะ
อ่า
ที่นี่เหมือนหารถใช้งานอ่ะ ไม่หาแบบ ให้คนที่บ้านใช้อะไรเงี้ย ไม่ได้เป็นแนวอุตสาหกรรมเท่าไหร่นะ
แต่มันมี มันมีขับตัว โฟร์ wheel มาด้วยนะแต่ว่าตอนนี้รถออกไปศูนย์เมื่อกี้เลยที่ตรวจเมื่อกี้
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ
ที่ขับออกไปอ่ะ
โตต้าไอเลโวใช่ไหมเลโว
รีโวใช่
นี่นี่นี่
เนี่ยเออ
อันนี้เพิ่งแปลงหน้ามา ดูไหม
อ่ะไหนวะ
จากปีเท่าไหร่นะพี่แปลงเป็น
อันเนี้ยปีสิบเจ็ด
ข้างไหน
อ่า
แต่แปลงหน้าเป็นหน้าใหม่เหรอ
แต่หน้าเป็นปียี่สิบ
อ๋อ
อืมคือ
เฮ้ยแต่ปีสิบเจ็ดหน้ามันยังไงอะพี่ เป็นโครเมียมเหรอ
ปีสิบเจ็ดมันจะเป็นโครเมียมแหลมๆอ่ะ
ใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยว
ประมาณ
อย่างโน้นเหรอ โอ้โห เดินไกลเชียร์แป๊บนึงนะ เดี๋ยวผม warp ไปให้ มา
อ่าปีหกสิบเจ็ดได้นี้
เนี่ยหน้าหน้าปีสิบหกสิบเจ็ดนะฮะ น่าจะเป็นอย่างนี้
อ่า
นี่นะครับ ก็ถ้าเทียบกับ หน้าใหม่จะเป็นอย่างโน้น อ่ะ ไปดูตรงหน้าใหม่กัน ก็ต้องเดินกลับไปอีกนะ
เออ
เรานี่นะ ขยันเดินกันจริง ๆ เลย เฮ้ยแต่ตรงนี้เป็นที่เขาถ่ายทำนะฮะ เวลาที่เขาแบบ เออ เดี๋ยวผมก็เคยถ่ายด้วยว่าตรงเนี้ย เป็นที่ถ่ายทำนะฮะเขาออกแบบไว้สำหรับ เวลาที่เอารถใหม่ ๆ มา อ่า ก่อนที่จะถ่ายขายอะไรอย่างงี้เนาะ นี่ก็ Regent Home Car นะครับ มีแปะเต็มเลย นะฮะ
อันนี้คือลูกค้าเขาซื้อสดแล้วก็
เอาเหรอ
ใช่ซื้อสดแล้วก็อยากแปลงหน้าก็คือแปลงให้เลย
เอาเหรอ
ราคาเขาเดิมเลย
แล้วแล้ว เฮ้ยจริงอ่ะ
เอออยากแปลงไงอยากเปลี่ยนก็เปลี่ยนให้
ก็คือคือแบบอยากทำหน้าใหม่ ก็ก็จัดให้
ใช่
ก็แต่เหมือนจะทำเยอะเหมือนกันนะ
อืม
เท่าไหร่พี่ต้นทุนเยอะไหม
ดูมาโอ้ย
พอสมควรนะ
หมื่นสองหมื่นอะ
เออก็หลักหมื่นนะ ทำหน้าใหม่ แต่ลูกค้าก็ก็
เพราะมันต้องเปลี่ยนเพราะไอ้ตัวเนี้ยหน้าไอ้ไฟปีสิบเจ็ดอะ กับไฟของที่มันรับกับปียี่สิบอะมันคนละตัวกันเปลี่ยนไฟด้วย
อ๋ออ้าวใช่เหรอ
ต้องเปลี่ยนไฟด้วย
โอ้โห พะโล้อ่ะ แต่แต่แต่ก็ก็ทำให้นะ
ใช่
<laughs> ถ้าลูกค้าต้องการก็จัดให้ได้
ถ้าลูกค้าอยากได้ไงอืม
ใช่เฮ้ยแต่คันนี้สวยนะ อันนี้คือขายขายแล้ว
ขายแล้วขายแล้วขายแล้วรอปล่อยรอปล่อย
อ่าลูกค้าซื้อสดเนาะ โหลูกค้าอย่างเกิดอะครับ เอาจริงๆกิฟจัด เงาแวบ นี่นะก็ดูรอบๆคัน อันนี้เขาขายแล้วนะ <laughs> ถ่ายให้ดูเฉยๆอ่ะ สวยอยู่สวยอยู่ ก็เนี่ยครับมีฝั่งหนึ่งเนาะ จริงๆรถเยอะกว่านี้นะ แต่ว่า ส่งเก็บนู่นเก็บนี่ใช่ไหมพี่
ใช่เพราะรถรถพี่มัน คือเก็บงานสวย เอารถสวยให้ลูกค้าไงมันก็เลยต้องแบบว่าออกไปทำนู่นทำนี่
อ่า นี่แคมรี่แคมรี่ แคมรี่นี่ก็ ก็มีเยอะนะที่นี่
อ่า
เดี๋ยวเดินอีกนิดนึง นี่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นส่วนใหญ่เป็นไอ้นี่นะ เป็นเป็นรถเขาเรียกอะไรนะรถ
เดี๋ยวพวกครอบครัวหน่อยอ่าประมาณประมาณนั้นประมาณนั้น
รถรถวัยรุ่นประตูสไลด์เหรอ รถ เออใช่
<laughs> ชอบคำศัพท์จริง
วัยรุ่นประตูสไลด์นี่ไงรถวัยรุ่นประตูสไลด์
ๆอ่าไม่รู้
นี่สำหรับคนที่แบบเพิ่งเพิ่งหัดเป็น A เนี่ยผมว่ารุ่นนี้ได้นะ
เผื่อเผื่อไม่เห็นภาพ
เอาจริง อ่ะดูดู เย็ดเคดูอ่ะ เกินเกินไป แป๊บนึงนะผมว่าผมอยากเป็นวัยรุ่นประตูสไลด์ป่ะผมขอขึ้นไปนั่งกัน เนี่ยเนี่ย
มันสไลด์คู่หน้าคู่เลย
โอ้อย่างเฟี้ยวสมจิตสมจิตเอ้ยสมจิต
อืมสไลด์ ผมจิต ผมจิต
ขยับรถหน่อยพอดีผมนั่งไม่ค่อยสบายเลย อันนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบเป็นมีครอบครัวหลายๆคนหน่อยนะฮะ คันนี้สวยคันนี้สวย ไอ้มันมันโตต้าอะไรนะพี่คันนี้ เซียต้าใช่ป่ะเออ ตอนแรกผมเคยเห็นอยู่ครั้งหนึ่งผมบอกรถอะไรวะแม่งเหมือน Honda Freed เลย แต่นี้ใหม่กว่า Honda Freed เยอะอยู่นะ
แต่มันปีสิบหกนะ
คันนี้นะ
อันนี้ปีสิบหก
ฟีดรู้สึกฟีดเก่ากว่านี้สักปีสองปีอะ
เก่าอยู่พี่
แต่ว่าฟีดคนเขาเล่นนะพวกแบบวัยรุ่นประตูสไลด์อะ
คือตอนแรกมันมีเซียนต้าตัวหนึ่งที่มันประตูไฟฟ้าข้างเดียว
อ่ะเหรอ
ใช่แล้วฟีดมันสองข้างเซียนต้ามันจะแพ้ใช่ไหม
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ปีถัดไปมันก็
มันก็เลยทำสองข้างบ้าง เออแต่แต่คันนี้สวยครับ
แต่มันเป็นโตโยต้าไงราคามันแข็งอ่ะ
ใช่ใช่คนมาเล่นอยู่แล้วเฮ้ยแต่ประตูแม่งเฟี้ยวจัดแล้วเข้าไปนั่งแม่งรู้สึกเหมือนนั่งเอาผาดมินิมินิเอาผาดอ่ะ
อืม อืม
เห็นว่าที่นี่ก็จะเอาเอาผาดเข้ามาพี่เห็นว่าแวว
มี plan
มีแผนจะเอาเอาผาดเข้ามาขายด้วยก็ลองดูนะครับสำหรับวัยรุ่นที่ประตูสไลด์แบบรุ่นใหญ่นะ
ใช่
แบบปล่อยรถใหญ่ได้ก็เล่นได้เลยตระกูล Honda ไอ้นี่หมดเลยอ่ะ
คือฝั่งนี้คือ Honda มี เอ็ม จี ข้างหลังตัวหนึ่ง
เอ็ม จี เหรอเออว่ะ เอ็ม จี เอ้ย เอ็ม จี ทั้ง ทั้งทั้งหมดเนี่ยทั้งทั้งที่ Legend Home Car ทั้งหมดเลยนะมี เอ็ม จี คันเดียว
จริงๆมีสาม
แต่ปล่อยไปแล้วเหรอ
ใช่ไลฟ์สดขายหมดละ
โอ้ยขายขายไวขายไวนะไปไป ไปบูลลี่เขาก็ไม่ได้นะเอาจริงเขาขายไวอยู่นะ
แล้วที่ขายไปคือปีแบบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองอ่ะไมล์เก้าพันโล
โอ้ยจริงเหรอรถใหม่อะเนี่ย
รถใหม่อันนี้ปีสิบแปด
สี่แสนสาม
ไมล์ประมาณเท่าไหร่นะ
ได้อยู่นะ
น่าจะ แปดหมื่นโลตัวเนี้ย
ไม่ไม่ถึงแสนน่ะ
อืมปีสิบแปด
เฮ้ยแต่รถรถมันสวยอยู่นะเอาจริงๆ
มีสลูปเลยนะ
เออถ้าถ้าเนี่ยก็ก็แล้วแต่ครับถ้าอยากได้รถอังกฤษก็ก็ได้อยู่นะมีซันรูฟด้วย แต่ถ้าคุณไม่อยากได้รถอังกฤษคุณก็มาดูเนี่ย Honda เต็มครับ Honda โคตรเยอะ รู้สึกที่นี่เขาเขาเล่นนี่กันเยอะนะที่ที่เนี่ยที่ Legend Home Car จะแบบ มีพวก Honda เนี่ยตระกูลตระกูล V อ่ะ บี อาร์ วี เอช อาร์ วี ซี อาร์ วี
ใช่
อันนี้อะไรอะพี่
เอชอาร์วี
ไออาร์วีเหมือนกัน
เอช อาร์ วี เหรอ
อืม
ทำไมหน้าตามันดุดันไม่เกรงใจใครปะ
ใช่
เออหน้าหน้าสวยนะ ดูดิ
หน้าสวยนิสัยก็ดี
ใช่ราคาราคาก็พอได้
ราคาก็น่ารัก
ใช่ก็ต้องก็ต้องมาคุยกับพี่โอมแล้วล่ะอันเนี้ย พี่โอมก็ก็อย่าลืมไปไลฟ์บ่อยๆนะพี่วัยรุ่นวัยรุ่นรออยู่
สวิฟสวิฟ
ไหนวะ อ้าวเมื่อกี้สวิฟอยู่นี่ไม่ใช่วะอ๋ออ๋อเออเมื่อกี้สวิฟอ๋อมันจะเดินเพลินไงอ่ะคันสุดท้ายของคลิปนี้แล้วกันนะฮะสำหรับสวิฟนะครับ ก็เผื่อใครที่ชอบแบบน่ารักน่ารักนะ เหมือนกับมินิคูเปอร์เลยว่ะหน้าตา คันนี้กิฟ
อันนี้ตัวท็อปเลย
กิฟจัดเลยอ่ะ อันนี้ไม่ได้เก็บงานใช่ไหมพี่
อย่าง
นิดเดียวนะนิดนึงแบบไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรแต่ว่าถ้าสมมติว่าลูกค้ามาดูก็ก็นั่นแหละครับอย่างที่บอกว่าที่นี่เขาจัดให้ได้นะสำหรับคนที่ อยากได้รถอะไรก็แล้วแต่นะขนาดเลโวยังแปลงหน้าให้ได้เลย คันนี้ผ่อนเท่าไหร่นะพี่
เจ็ดพัน
ผ่อนเจ็ดพันนะครับก็ลองดูเนาะราคาได้ครับตัวตัวท็อป สวย
แต่ที่บอกมาทั้งหมดอ่ะผ่อนเท่าไหร่เงี้ยเรามีโปรช่วยผ่อนให้ของรีเจนอ่ะ
อ่าอ่าก็
ช่วยผ่อนหนึ่งหนึ่งพันบาททุกงวดเลย
เอาเหรอ
หนึ่งพันบาทสูงสุดสองปี
สองปีก็หมายถึงว่าระยะสองปีนะสมมติคุณผ่อนเจ็ดพัน
อ่ะสองปีช่วยผ่อนเลย
คุณผ่อนเจ็ดพันก็อาจจะเหลือแค่หกพัน
อืม ใช่
ก็ลองดูครับลองดูก็ลองทักเข้ามาดูลิงก์ใต้คลิปก็ได้หรือว่าลองเข้าไปดูที่ช่อง YouTube Legend Home Car ก็ได้ครับตอนนี้ก็เป็นรถอัปเดตล่าสุดนะครับเอาจริงๆแล้ว มันมีอีกเยอะครับนู่น ตรงนู้นเต็มเลยครับก็เก็บงานเก็บอะไรอยู่เนาะคันนี้ก็มีครึ่งนึงที่แบบพร้อมๆแต่อีกฝั่งนู้นก็จะแบบเอ่อยังไม่ได้เก็บเนาะแต่ว่าเราก็
งานงาน
อ๋อรถส่งแก๊สว่ะอ่ะเอาเป็นว่าคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวยังไงก็เอาไว้พบกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับอาจจะมีอัปเดตอีกในอนาคตนะครับผมสำหรับคลิปนี้ตัวผมเองคงต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ